เอาละครับตอนนี้นะฮะเราจะไปจับโปเกมอนที่เป็น Shiny กันนะครับ ในภาคนี้นะฮะจะมี quest ที่ให้เราจับโปเกมอนที่เป็น Shiny ได้แบบการันตีนะฮะอันนี้คือเนื้อเรื่องนะครับผู้หญิงคนนี้คือเนื้อเรื่อง คือผมเล่นเนื้อเรื่องไป ค่อนข้างไกลประมาณนึงแล้วนะฮะตอนนี้ ปลดล็อกพื้นที่มาอีก2ที่นะฮะยังไม่ได้ไปจับโปเกมอนนะครับแต่ว่าเขาไปเล่นเนื้อเรื่องก่อนเพื่อปลดล็อกลูกบอลนะฮะเอามาใช้ใน quest นี้นะฮะเขาบอกว่าให้ไปคุยกับโยตะนะครับเพื่อเรียนรู้ว่าจะทำ quest อะไรนะฮะนี่คือ quest ที่จะได้เป็นโพนิต้าเป็น Shiny เลยนะฮะการันตีเลย นายชื่อโยตะหรือเปล่า ใช่โอเคคือเจ้าโพนิต้าตัวนี้เนี่ยมันไม่เหมือนตัวอื่นเลยมันดูแตกต่างจากตัวอื่นมากมันน่ากลัวมากเลยนะ ไม่เห็นจะมีเลย อยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นเจอเลยฮะเอ้า อ๋อ cutscene โอ้โหเราก็วิ่งหา คือบังคับ cutscene ฮะ โอ้สีฟ้า ตัวเล็กนิดเดียว ผมคือ Shiny ครับ โพนิต้าไม่ปกตินะตัวนั้นน่ะ เอาละอ๋ออยู่นู้นอยู่นู้น ต้อง cutscene ก่อนด้วยโอ้โห ไม่สนใจอาหารด้วยเหรอ สนใจหน่อยเอา กินเลยกินเลยนั่นแหละ Great Ball ปาข้างหลัง ได้ไหม ได้ไหม เอ้ Shiny ตัวแรก ออกมาโชว์ตัวหน่อยมา แทนมิสเตอร์ไมล์แล้วกัน มา เจ้า Shiny โพนิต้า ออกมา อือหือ สีสวยมาก แล้วก็2ตัวนะฮะที่รออีโวนะครับเจ้าพิชูเนี่ยคืออีโวเป็นปิกาจูใช่ไหม จากพิชู กลายมาเป็น นี่ไง ได้มาแล้ว เชลอส อีโวมา กลายเป็น ถ้าจะไม่ผิดตัวนี้คือน่าจะเป็นตัวตาแดงนะฮะ ที่จับมา อ๋อกลายมาเป็นตัวนี้เหรอ ตัวที่อยู่ใกล้ๆกันเลย แกลสโทรดอน ใช่ตัวนี้คือตัวตาแดงนะฮะที่จับมา มีรูปไฟอยู่นะครับด้านขวา ต่อไปนะฮะเราจะไปจับเจ้าตัวใหญ่กันนะครับ โพนิต้าตัวใหญ่ชื่อว่าอะไรนะ มันมีชื่อต่างหาก ตอนแรกมาจับคือจับไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่า อุปกรณ์ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ ตอนนี้เรามีอาหารเยอะ มีโปเกมอนที่เก่งนะฮะ แล้วก็มี Great Ball ผมขอลองแบบอันนี้ดูก่อน ไม่ต้องสู้ stealth ดูก่อน เอาของโปรดเขากินอะไรอะตัวนี้ โพนิต้าชอบกิน ไข่เต่าหรือเปล่า เห็ดแล้วก็ถั่ว แล้วก็เม็ดข้าวโอ้ไม่ได้เอามา เฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหน เอาเห็ดไป อ่ะ Great Ball มา Great Ball กินไหมกินไหม กินแล้วกินแล้ว มาข้างหลัง ได้ไหม โอ้ยไม่ได้ ต้องหนีออกมานะฮะเขาจะได้ไม่โกรธเราจะได้ไม่ตามเรา ได้ไหมได้ไหมได้ไหม โอ้ไม่ได้ไม่ได้ มาให้อาหารและปลาเลยดีกว่า อย่าหันมานะอย่าหันมานะ โอ้ เย้ แสดงว่าจับอย่างนี้ได้ โอ้โหเลเวล40เลยเหรอ ได้มาแล้วได้มาแล้ว <laughs> ถ้าอย่างนั้นพี่ Snorlax ของเราคงไม่ต้องสู้มั้ง จานให้กี่บาทจับตัวใหญ่มาเลยเนี่ย เลเวล40โกรธด้วย ได้มา 1,700 โถ่เอ้ย นึกว่าสัก 4-5,000 ตัว Shiny ผมว่าต้องรอปั้นก่อน เอาไป up level ปั้นเลยก็ได้มั้งแต่เดี๋ยวก่อนผมจะไปจับ Snorlax เลือกโปเกมอนแป๊บหนึ่ง ตัวไหนตัวไหนอยู่ไหน ตัวใหญ่เมื่อกี้นี่นี่นี่มาเลย เปลี่ยนกัน Snorlax กินอะไร อ๋อไม่มีข้อมูลบอก จนกว่าจะจับได้ โอ้แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ย โอเคอย่างนั้น เอาของเก็บก่อนเอา อะไรที่มันมีเยอะๆมาดีกว่ากล้วยดีกว่ามา กล้วยมา จะได้ปลาหลายลูก ข้ามข้างหน้าตรงนี้ไป จะเจอกับพี่หมีตัวใหญ่ นี่ตาแดงอยู่ อย่าให้เขารู้ตัว เอา ไม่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 นะไม่นะ กล้วยมากล้วย ให้กินกล้วยก่อนไม่ใช่กล้วยสิ น้ำผึ้ง น้ำผึ้งไป นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ กินซะกินซะ เฮ้ย what ทำไมปลาไม่ได้สูงเกินเหรอ เอานี่ไงปลาได้ ทำไมขึ้นเป็นกากบาท อย่าบอกนะว่าตัวนี้คือจับแบบนี้ไม่ได้ ต้องสู้แล้วฮะ ถ้าอย่างนั้น มา Rapidash เจอกันหน่อย โอ้โหอยู่ข้างบนเลย โอเค Wild Charge Fire Blast Strong Attack ไปเลย จัดการ พ่นไฟไป โอ้โหรถนิดเดียวเอง ชน What <laughs> ปิกาจูนายจะสู้ได้ไหมอัมริออนมา อาหาร อาหารใช่ไหมนั่นน่ะอาหารใช่ไหม โดนไปโอ้โห กระโดดขึ้นมา ครึ่งหนึ่งเลยครับ ยังจะซ้ำอีก สู้ไปสู้ไป ขออีกรอบหนึ่ง Dark Pulse เรียบร้อยไปแล้วสอง ทำให้หลับได้ไหมตัวนี้ ไม่น่าจะหลับมั้ง ใครดีอะ เอสปิออนมา โอ้โห ลดไปครึ่งหนึ่ง เจอกับConfuse กับ Psychic Psychic ดีกว่ามา Psychic ทีหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจับได้แล้วใช่ไหม โอ้โหเต็มเต็ม คุณพี่ทับทีเดียว น่าจะจับได้แล้วมั้ง น่าจะจับได้แล้วมั้ง Great Ball มา โยนไป มาเหอะ Snorlax มา ได้ไหม ยังไม่ได้ โอ้โหลดไปครึ่งหนึ่ง แล้วตัวนี้ทนแฮะโอ้โหสองรอบ ขอจับอีกรอบหนึ่งแล้วกัน มา ได้ยังได้ยัง ไม่น่าจะได้อย่างงี้ โอเค ขอกลับไปอันนี้ก่อน กลับไปฐานก่อน ขอไปอัปเกรดก่อน <laughs> เอาเดินหนีเหรอ เหมือนจะเดินหนีเมื่อกี้ ช็อตไป critical ด้วยเฮ้ยเฮ้ยไฟช็อต paralyze เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ขยับไม่ได้ paralyze อยู่ ได้ไหม โอ้ โอ้ โอ้โห พอขยับได้ปุ๊บ พอขยับได้เท่านั้นแหละ confuse ดีกว่า ทำให้มันงงหน่อย งงไหม โอ้โหไม่งง ไม่งงเลย ลองจับดูเลยดีไหม มา เลือดแดงแล้ว เฮ้ย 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 เย้ Snorlax แกมาเป็นทีมเราแล้ว จาน ผมได้ Snorlax มา 1,800 เองเหรอ เย้หวัดดีเพื่อน อยากเข้าไปกอดจังเลย ตัวนายน่าจะอุ่นมาก โอเค เรียบร้อยฮะ จับมาได้2ตัวใหญ่วันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ